สวัสดีค่ะ วันนี้ทางศูนย์ ไอ ซี ที ของเรานะคะ จะมาแชร์เทคนิคการเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะคะ โดยใช้แอป PicsArt ค่ะ หน้าตาของแอป PicsArt นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android ค่ะ ก่อนอื่นเราก็คลิกไปที่แอปเลยค่ะ อ่า แล้วเราก็คลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ แล้วก็เลือกภาพที่เราต้องการจะแต่งนะคะ มาหนึ่งภาพ โอเค เราได้ภาพแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เราจะไปหารูปพื้นหลังใหม่ๆกันนะคะ เช่นคาเฟ่ ทะเล ซุปเปอร์มาร์เก็ต ในวันนี้นะคะ พี่ก็จะมาหาในส่วนของซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เราก็พิมพ์ search หาคำว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตไปได้เลย ในส่วนตรงนี้พี่ใช้ของแอป Pinterest นะคะ แอป Pinterest เนี่ยจะรวบรวมรูปภาพต่างๆไว้เยอะแยะมากมายนะคะะเสร็จแล้วรูปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราก็หารูปที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คลิกปุ่ม สาม ปุ่มนะคะ ด้านบนค่ะ แล้วก็กดดาวน์โหลดรูปได้เลย พอได้รูปมาแล้วนะคะ เราก็กลับไปที่แอป PicsArt เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าเพิ่มภาพถ่ายนะคะ แล้วเราก็เลือกรูปที่เราเซฟจากแอป Pinterest มาเมื่อกี้นะคะอ่าแล้วรูปมันก็จะขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วเราก็ปรับขยายรูปนะคะ ให้มันอพอดีกับรูปรูปของเราอะค่ะปรับขยายให้มันได้พอดีนะคะ ลองปรับลองลดดูค่ะ โอเคค่ะอ่าเราต้องดูให้มันแบบสมดุลกันด้วยนะคะ ในในส่วนในส่วนของตัวเราแล้วก็รูปภาพ background ด้านหลัง เพราะฉะนั้นถ้ามันไม่เนียนอะเดี๋ยวมันจะแบบโป๊ะนะคะอ่าแล้วเราก็มาเลื่อนตรงความทึบนะคะ ดูว่ามันเหมาะมันพอดีหรือยังนะคะ ค่ะแล้วในส่วนของความทึบนะคะเราก็จะปรับเพื่ออใช้ในการลบลบลบภาพด้วยนะคะอ่าต่อไปเราก็เลือกที่ยางลบค่ะยางลบเนี่ยนะคะ เราสามารถปรับขนาดหัวยางลบให้เล็กใหญ่ได้นะคะ เราก็เลื่อนปรับตามความเหมาะสมที่เราถนัดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำยางลบนะคะ มาลบในส่วนของเอ่อพื้นที่ที่เป็นตัวเรานะคะ ลบไปเลยค่ะ ลบไปจนหมดทั้งภาพนะคะ ลบไปเรื่อยๆค่ะ ในส่วนตรงนี้ต้องมีสมาธินิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เนียน มันต้องใช้แบบมือนิ่งนิดนึงนะคะ เราสามารถขยายรูปนะคะ เพื่อการระบายให้มันง่ายกว่านี้ก็ได้นะคะ ขยายรูปให้มันใหญ่ๆก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วก็ลบไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ เราก็สามารถขยายรูป ให้มันระบายง่ายมากขึ้นนะคะ ถ้าสมมติมันเกินขอบไปเนี่ยเราไม่ต้องกังวลนะคะ เราจะมาเก็บรายละเอียดทีหลังได้นะคะ แบบเกิน พื้นที่ในส่วนของตัวเราอะไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บทีหลังได้ มาลบออกทีหลังได้นะคะ โอเคค่ะ เราก็ระบายไปเรื่อยๆจนจนหมดพื้นที่ของ ตัวเรานะคะ ระบายไปค่ะ ระบายไปเรื่อยๆเลย เก็บรายละเอียดให้หมดนะคะ ค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ย่อรูปมาดูความเรียบร้อยนะคะว่า มันโอเคไหมนะคะ แล้วเราลองปรับความทึบให้ไปสุดที่ร้อยดูค่ะว่ามันเนียนไหมนะคะ ในรูปที่เราแต่งนะคะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเก็บรายละเอียดที่เราบอกกันนะคะ ที่เราระบายเกินออกมาเนี่ย ให้เราเลือกไปที่ แปรงนะคะ มันจะเขียนว่าทำให้คืนสู่สภาพเดิมนะคะ เราก็สามารถปรับเล็กใหญ่ได้ค่ะ แล้วเราก็มา ระบายในส่วนตรงขอบนะคะ ที่มันเกินออกมานะคะ อันนี้ก็ต้องใช้ความนิ่งนะคะ แล้วก็ใช้ความละเอียดนิดนึงนะคะ ระบายไปเรื่อยๆเลยค่ะ ลบออกนะคะ เนี่ยค่ะ ลบออกพื้นที่ที่มันเกินออกมานะคะ ค่ะ ในส่วนของ พื้นที่ที่มันเป็นช่องว่างเล็กๆนะคะ เรา สามารถปรับหัวแปรงให้มันเล็กๆได้นะคะ เพื่อความ เนียนของรูปนะคะ อ่ะ ลบไปเลยค่ะ พอเราคิดว่ามันเนียนละอ่ะ เราก็พอนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็กดไปที่ลูกศรด้านบนเพื่อบันทึกรูปภาพลงอัลบั้มของเรานะคะ ฝากติดตามคลิปให้ความรู้เกี่ยวกับด้านเทคโนโลยีของศูนย์ ไอ ซี ที ของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ